เอาละสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งกลับจากอาการป่วยแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้เราจะมา พูดถึง จิมเนาะซึ่งจิมมันให้ปลดตัวละครวันที่สามสิบ ตามที่เราบอกนะปลดให้วันที่สามสิบนั่นเองเนาะซึ่งมันจะตรงกับวันที่กล่องใหม่มาพอดีเลย ซึ่งกล่อง นี่ เป็นกล่องนะ ซึ่งในกล่องนี้ไม่มี Super Fusion ให้นะ ต้องไปซื้อ bundle แยกเอา ซึ่ง bundle แยกก็คืออันนี้ นี่ อันนี้ซื้อแยกเอาเองนะจ๊ะ ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เพชร ถ้าอิงจาก spellbook อันเก่า spellbook อันเก่าถ้าอิงจากอันนั้นนะ ก็จะแปดร้อยห้าสิบ เพชรบวกกับ สิบห้า ซองล่าสุดนะ ก็แนะนำให้ซื้อตอนที่กล่องใหม่มาดีกว่า เพราะว่า ถ้าซื้อตอนเนี้ยมันจะเป็นกล่องแกซี่อาร์นั่นเองเนาะ ซึ่งก็คงไม่อยากได้กล่องนั้นเนาะ ก็ไปเปิดตอนที่กล่องใหม่มาดีกว่า ประมาณนี้เนาะสำหรับ Super Fusion ประมาณนี้ ไปดูกล่องใหม่กันดีกว่าเนาะ ซึ่งเป็นกล่องที่น่าสนใจมากนะ ซึ่ง เป็นกล่องที่เปิดแล้วเปิดสาม สามรอบอะน่าจะคุ้ม คุ้มเลยแหละ เพราะว่าเราจะได้ธีม ฟอสซิล แล้วก็ธีม ธีมใหม่อย่าง เออ นี่ Super Quantum นะ แล้วก็ Warlock Warlock ถือว่าเก่งเลยนะ แล้วก็มีเฮาส์โซเยอร์ด้วย ดีมากเลยนะ เราดู อันนี้ อันนี้คือการ์ด key หลัก ที่เด่นๆในแต่ละ ในแต่ละ deck นะ นี่หลัก หลักๆก็จะประมาณนี้ ไปดูใบแรกกันดีกว่าเนาะ อย่าง Fossil Skull เนาะ ก็ใช้ หินหนึ่งตัวกับเวลเจ็ดหรือมากกว่าหนึ่งตัวเนาะ ซึ่ง Fossil Fusion เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับจับมอนเข้าฟิวชั่นประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ตีได้สองครั้งตีทะลุป้องกันนะ แล้วก็ ถ้า แล้วก็ในช่วง turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราสามารถ target monster ในของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ในสารทิ้งหนึ่งชุบมาเลยนะ ในฝั่งเราใช้ได้เทอละครั้งนะ ก็ไปชุบดีมากนะสำหรับใบนี้เนาะ เป็น key หลักของ deck นี้นั่นเอง เก่ง ต่อมา Warlock Meta Dragon นะ ก็ใบนี้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ด แล้วก็ตี monster อีกฝั่งเนี่ยจะ negate ในเอฟเฟกต์ monster อีกฝั่งด้วย ก็หมายความว่าพวก flip flip summon หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่เกิด นะ ถ้าการมีโจมตีนั่นเองเนาะ แล้วก็ในช่วง damage step ถ้าเรามี เผ่านักรบธาตุหินเนี่ย จะเพิ่มความโจมตีสองร้อยให้กับชื่อ Warlock ทุกตัวในสนามเรานะ แล้วก็ จะตี ใส่ monster ได้ตัวละสองครั้งใน Battle Phase นะ ไม่รู้ว่าอันนี้ตีได้สองครั้งหรือเปล่า หรือว่าตีตัวละสองครั้ง ไม่แน่ใจนะ เอฟเฟกต์ล่างนะ ก็เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะสำหรับใบนี้เนาะ ซึ่ง Warlock มันธีมมันคือธีมสี่ดาวที่ buff ออบอนะ แล้วก็มาจากสเปรย์ห้าดาวหรือมากกว่าจาก deck ได้ ซึ่งวันนี้มันโดดมาจาก deck แน่นอนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึง ต่อมา Super Quantum นะมันคือธีมอะไรมันคือธีมที่เรียก Super Mega Quantum นะและสิบสองดาวนะที่มันเก่งมากอันนี้คือลูกน้องนะอันนี้บอกว่าเมื่อ normal หรือ special ก็จะ search Super Quantum ใหญ่ได้ขึ้นมือได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าตกลงสุสานนำ Super Quantum จากในสุสานรีกลับเข้า deck นะซึ่งใบนี้ ถ้าเล่น Super Quantum หาสามอย่างเดียวนะว่าเป็นทีหลังนั่นเองเนาะสำหรับใบนี้เนาะ ต่อมาใบนี้คือสีแดง <coughs> ใช้ห้าดาวสองตัวเนาะ ใบนี้บอกว่าถอนหนึ่งเลือกมอนหนึ่งตัวทำลายทิ้งนะใช้ใช้ turn ไหนก็ได้ ใช่เอฟเฟกใช้ turn ไหนก็ได้นะ ใช่เปล่าดูก่อนนะเอามา turn อ๋อ น่าจะถอนหนึ่งทำลายมอนหนึ่งตัวเนาะแต่เอฟเฟกล่างน่าจะใช้ได้ turn ใครก็ได้เนาะ ถ้าการ์ดใบนี้มี Quantum Red อยู่เนี่ยก็คือตัวมอน monster effect ที่เป็น ตัวแดงเนาะมันก็จะ ไอ้นี่ยัด Super Quantum จากในมือจากใน field ยัด material ได้เนาะประมาณนี้ คือคือคืออะไรร่างแรกร่างแรกก็จากแบบนี้นี่ มันจะมีร่างแรกแล้วก็ร่าง เอ็กซี เนาะ ซึ่งไอ้ฟ้ามันก็มีร่าง เอ็กซี เหมือนกันเนาะสำหรับสำหรับตี Super Quantum นั่นเองเนาะ เดี๋ยวมันมีร่าง ธรรมดาร่าง เอ็กซี แล้วก็ร่างรวมร่างสามตัวประมาณนี้มีเขียวแดงฟ้าสำหรับตี Super Quantum เนาะ ต่อมาวิษณุใบนี้คือทีหลัก Cyber Angel มาแล้วนะตัวใหญ่ใหญ่สุดของ Cyber Angel แล้วมั้งซึ่งใบนี้บอกว่ามันจะ ทำลาย monster ที่หงายหน้าอยู่ที่อีกฝั่งอัญเชิญมาจาก extra deck เนาะแล้วก็ยิงห้าร้อยต่อตัวที่ทำลายนั่นเองตีได้สองครั้งแล้วก็ สามารถ negate effect ที่เกี่ยวกับการทำลายได้โดยการรี monster พิธีกรรมจากในสุสานกลับเข้า deck นะซึ่งอ่ะก็ดีใบ ที่ไว้แก้พวกทำลายเนาะไว้แก้พวกทำลายแถมตัวใหญ่บึ้มบอร์ดเขาด้วยนะประมาณนี้นอกจากวิษณุนั่นเอง ก็รอดูนะว่ามันจะกลับมาไหมเพราะว่า Cyber Angel ตัวสองดาวมันมีให้แลกในร้านค้าก็ไปแลกมาได้นะมันกลับมาแล้ว ต่อมา Withering Soldier ใบนี้หาสามได้หาสามนะเพราะว่ามันเป็นใบเดียวที่สามารถหา Fossil Fusion ใหญ่ได้ขึ้นมือได้แบบฟรีๆได้เลยนะเพียงแค่มัน ลงสุสานจากการต่อสู้หรือ เอฟเฟกต์การ์ดนั่นเองเนาะ นั่นแหละมันก็จะเสิร์ฟ Fossil Fusion ได้ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมา Sunshine ใบนี้คือไม่คิดว่ามันจะมานะก็ ใช้ฮีโร่สองตัวท่าต่างกันนะแล้วก็จะเพิ่มสองร้อยตามท่าต่างกันที่เราควบคุมอยู่นั่นเอง แล้วก็การใบนี้เชิญใบพิเศษมาเนี่ยมันจะ เสิร์ฟ Miracle Fusion ใหญ่ได้ขึ้นมือได้นั่นเองเนาะ ซึ่ง Miracle Fusion มันเป็นใบที่ Fusion ฮีโร่จากสุสานนั่นเองเนาะแล้วก็ อีเอฟเฟกต์นึงเมื่อตีถ้าเรามีฮีโร่อยู่เนี่ยเราก็จะเลือกการ์ดหนึ่งใบทำลายทิ้งนั่นเองเนาะก็ ไปขอสามัญฮีโร่อะใส่ได้นะไม่ว่ากันนั่นเอง ต่อมา พูดถึงไหนแล้วอ่ะคอโซเยอร์ใบนี้คือ หากคนเล่น deck Thunder ก็น่าจะกลับมาเพราะว่าใบนี้มันอยู่ Station Box ไงมันเปิดหายากเองเนาะใบนี้ก็ อยู่ในกล่องใหญ่และดีมาก จะได้เอาเรวาเนียออกแล้วก็ใส่คอโซเยอร์มาแทนเนาะ Thunder Dragon ก็จะอ่านมีสิทธิ์กลับมานั่นเอง ซึ่งใบนี้บอกว่ามันจะเลือกเอฟเฟกต์ได้หนึ่งอย่างนะเลือกเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างคือ เลือกมอนหนึ่งตัว move ออก แต่ turn นี้ใบนี้ตีไม่ได้นะ หรืออีเอฟเฟกต์หนึ่งคือเลือกเอฟเฟกต์ล่างนะ ถ้าเราทำลาย monster จาก battle ได้เนี่ยใบนี้จะตีได้อีกรอบหนึ่งก็เลือกได้สองเอฟเฟกต์นั่นเองเนาะ จะได้ทีละครั้งนั่นเอง ต่อมา ใบนี้ก็อยู่ Station Box เหมือนกันนะ ก็ลงกองใหญ่เรียบร้อยก็คือ เลือกถ้าการ์ดนี้อยู่ช่อง Pendulum เนี่ยมันจะ เลือกเวทกับดักทำลายทิ้งแล้วก็ ทำลายการ์ดใบนี้ด้วยนะ ก็เป็นใบเคลียร์นั่นเองสำหรับสาย Pendulum เนาะส่วนใหญ่ก็จะทำลายเวทกับดักส่วนใหญ่ใช้เทคบน อืมถึงไหนแล้วโอเคพิสมาพิสมาใบนี้คือมันจะ โชว์ฟิวชั่นเราเนาะ monster fusion เราที่อยู่ใน extra deck แล้วก็ search search วัตถุดิบ หนึ่งตัวใน list นั้นน่ะลงสุสานการ์ดใบนี้ชื่อเหมือนใบนั้นก็สมมติเราอยากเรียกเซวีแมนอ่ะง่ายๆส่งเบิร์ดเลดี้ไปใบนี้ก็กลายเป็นชื่อเบิร์ดเลดี้ประมาณนี้ ใบนี้นะ อันนี้คือแทนชื่อนั่นเองแล้วก็ดีไหมดี แทนชื่อดี ดีแหละ ต่อมา number ห้าสิบห้าโกโกโก สี่ดาวสองตัวอ่าสามพันสี่ดาวนั่นเองเนาะจุดแตกสองพันสี่ถือว่าสูงนะ แล้วก็ monster ของเราพาป้องกันเพิ่มขึ้นแปดร้อยเนาะแล้วก็ถอดหนึ่งเลือดธาตุหินเวลสี่ที่ในสุสานนำกลับขึ้นมือนะ ใช้เฟกนี้ได้เธอละครั้งแล้วก็ support ธาตุหินนั่นเองเนาะเอาไปเล่นกับแมกเนตก็ได้ เล่นกับฟอสซิลฟิวชั่นก็ได้เนาะไปได้หลายทางนะเล่นกับเทียนมิดยังได้แล้วสับไอ้นี้นะ นั่นแหละ มันธาตุหินอะติกล่องนี้ธาตุหินมันมาแรงจริงนะ ต่อมา Quantum Red นะ Red Layer ถ้าเราไม่มี monster อยู่อัญเชิญแบบวิเศษ ใช้เฟกได้เทละครั้งเนาะ ก็ถ้าการ normal หรือ special เนี่ย เราก็จะ เลือก super quantum จากในสุสานขึ้นมือ แล้วก็ถ้าการนี้ตกลงสุสานเนาะเราก็จะเลือก super quantum จากในสุสานที่ไม่ใช่ Red อัญเชิญใบวิเศษแต่เอฟเฟก ไม่ทำงานนะ ก็เป็นใบที่ดีเลยใบ special ดีมาก ใบ special ใบชุบ ใบดีขึ้นมือประมาณนี้ต่อมาเป็น สีฟ้า เอ็กซ์ ซี นะทีนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ ซี เนาะ แต่ที่ดูแล้วเนี่ย synchro ไม่เห็นมีเลยสงสัยไม่มีไทยนี้แล้วหยอกหยอกหยอก ต่อมาใช้ สามดาวสองตัวแล้วก็วันนี้คือเป็นสามัญธาตุน้ำก็ได้เนาะเล่นกับ deck Shark ก็ได้เล่นกับตีมันก็ได้เนาะสมัยนี้ก็ คราวนี้โจมตีไม่ได้ ห้า อะไรวะ อันเลแปลว่าไม่วัตถุดิบแล้วน่าจะ น่าจะเกี่ยวกับวัตถุดิบนั่นแหละ แล้วหนึ่งครั้งนะคอหนึ่งเลือกเวทกับดักทำลายทิ้งหนึ่งใบนะแล้วก็ แล้วก็ใน turn ของ turn ใครก็ได้นะ ถ้าเรามี Super Quantum Layer Blue เนี่ยก็ตัว ยู อาร์ เนาะก็จะ นำ Super Quantum จากในมือยัด ยัดตัวนี้ได้ก็จะ ยัดวัตถุดิบได้นั่นเองเนาะก็มันจะมีผลตัวใหญ่นั่นเองเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตัวใหญ่แล้วกัน ต่อมา Brotherhood ไฟฟิต ใบนี้ใช้ Beast Warrior สองตัว ซึ่งใบนี้เนี่ยมันจะ คือมันเล่นกับ deck มันเองก็ได้ หรือว่าใช้ Super Fusion ก็ได้ไม่ว่ากัน ถ้าใครวิธีแก้ เอ่อ Luna Light ก็ใช้ Super Fusion ได้ประมาณนี้เนาะ คราวนี้อัญเชิญใบพิเศษเรามาเราจะยิงหนึ่งร้อยตามจำนวนเวทกับดัก ที่ติดชื่อ Fire Formation เนาะ แล้วก็ Field Effect เราสามารถส่ง Fire Formation จากเวทกับดักที่เราควบคุมอยู่ลงสู่สนามเลือกการ์ดอีกฝั่งหนึ่งใบทำลายทิ้งไปได้ทีละครั้งก็ ดีแหละสำหรับ Brotherhood เนาะก็ ก็ดีสำหรับสายมันอะแต่มันโดน nerf effect เนาะก็ใครที่งงว่าสายลับ ดี แอล นี่คืออะไรก็คือมัน nerf effect ให้เข้ากับ Duel Links นั่นเองเนาะมัน nerf effect ประมาณนี้ ประมาณ Liquid Soldier เมื่อเรา normal เลือกเวลสี่หรือชื่อฮีโร่ที่อยู่ในสารเชิญใบพิเศษเนาะ แล้วก็การ์ดใบนี้ถูกใช้ ในการฟิวชั่นเป็นฮีโร่เนาะก็จะ หรือส่งลงสุสานหรือถูก move เนาะ ก็เราก็จั่วการ์ดได้สองใบ แล้วก็ทิ้งหนึ่งเอฟเฟกต์นี้เธอละครั้งก็ ถ้าใช้ใบนี้ฟิวชั่นก็จะได้จั่วสองทิ้งหนึ่ง ถ้าใช้ ปกติใบนี้คือเอาไว้ลิงก์หรือเอาไว้เอ็กซีดประมาณนี้เนาะจากใบนี้ ใส่ประมาณสักสองใบ ใบเดียวก็ได้ก็ดีเนาะสำหรับใบนี้ ต่อมาเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมากเลยก็ของเสริม สามเทพมายานั่นเองเนาะซึ่งมันจะ เออกลับมาเล่นได้แล้ว ดีนะแถมมี skill ใหม่ด้วย กลับมาเล่นได้แล้วเนาะดีมากดีมาก ต่อมาเอฟเฟกต์ ในนี้คือบอกว่า ถ้า normal summon เนี่ยเราก็จะหาอูเรียฮาร์มอนหรือลาบิเอลจากใน deck ขึ้นมือได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ turn หนึ่งครั้งช่วง main phase เราสามารถ normal summon ฟีด เผ่าเผ่าปีศาจเผ่าโจมตีสูตร defense สูตรได้นะ ก็ เราสามารถ normal เพิ่มได้ถ้าเราลงไปนี้เนาะก็เราจะ normal ตัวตัวนั้นได้ตัว R อันดับ R เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเนาะก็แนะนำได้ใส่สามเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวเสริมนั่นเอง ดีมาก ต่อมาอีกใบหนึ่งเนาะเราสามารถสังเวยการ์ดนี้เพื่ออัญเชิญอูเรียฮาร์มอนลาบิเอลจากในมือได้เลยนะก็ เราหรืออย่างหนึ่งเราสามารถรีมูฟการ์ดนี้จากในสามเพื่อนำ Fallen Paradise จาก deck ขึ้นมือได้เนาะก็มันจะ ในกล่องนี้ไม่มี Fallen Paradise เนาะก็มันจะมียัด skill จาก Fallen Paradise ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะ คลิปรีวิว skill ซึ่งมันยัดใต้ใต้สุด deck ซึ่งใบนี้มันจะหา Fallen Paradise ได้นั่นเองเนาะ ซึ่งมา combo กับนี้ก็ได้นะ ลงมาปุ๊บ ลง normal ปกติได้เราก็ลงใบนี้ใบนี้ก็สเปรย์จากมือนั่นเอง มา combo กันต้องสอบใบนี้ ถ้ามีสอบใบนี้คู่กันเราก็จะการันตีแน่นอนว่าเราจะอัญเชิญอสูรมายาได้ตัวหนึ่ง ประมาณนี้ ต่อมา Miracle ใบนี้บอกว่าเราสามารถส่งค่าสี่หรือต่ำกว่าเผ่าหินลงสุสานจาก deck ลงสุสาน ได้นะแล้วก็ถ้าเรามี Fossil Fusion ในสุสานจั่วหนึ่งใบนี้คือถมสุสานได้ มันถมกับไอตัวนี่ได้ เพราะว่าอันนี้ส่งลงสุสานแล้วก็ถมใบนี้ลงไป นั่นแหละ ง่ายๆเลย นั่นแหละ ใส่สามได้ใส่สามแล้วใส่ใบนี้ ต่อมา Warlock Mountain นะใบนี้คือใบ search แปะปุ๊บ search Warlock จาก deck ขึ้นมือได้นะ แล้วก็ในช่วง battle phase นะ ถ้าเราไม่มี monster หรือเราควบคุม warrior ของนักรบอยู่เราสามารถเชิญ Warlock จากในมือได้นะที่ชื่อต่างกันที่เราควบคุมอยู่นั่นเอง แล้วก็ค่า Warlock เราถูกทำลาย ทำลายการไปยี่แทน ประมาณนี้ ใบ search ดีมากสามได้สามนะ แต่สเปรย์ได้ด้วย ต่อมา Monarch คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ Monarch ใบนี้มันอยู่ใน Station Box เมื่อ สังเวยลงมาเนี่ย เลือกการ์ดหนึ่งใบยัดไว้ top deck นั่นเองเนาะก็ใครได้ Monarch ก็ได้เล่นแล้ว สำหรับ R นี่ต้องรีวิวไหมต้องรีวิวรีวิวการ์ดสำคัญดีกว่าเนาะอย่าง G เยเลอร์ อันนี้คือ normal หรือสเปรย์เราก็จะสเปรย์ Super Quantum จากในมือได้ แล้วก็สู่โซโลซาทิ้งหนึ่งโจหนึ่งเนาะนำไปนี้ อันนี้ก็สีดาวสองตัว มันสามารถถอดวัตถุดิบหนึ่งใบเนาะเลือกการ์ด monster ที่เห็นหน้าอยู่เนาะเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันนั่นเองเนาะ แล้วก็ยัดวัตถุดิบเหมือนเดิม คือเนี่ยตัวอย่าง Super Quantum มาเป็นตัวนี้นะและสิบสองและสิบสองนะซึ่งผมก็งงมันจะเรียกยังไงวะและสิบสองเนี่ยซึ่งมันจะมีวิธีเรียกอยู่ก็คือใบนี้ ใบนี้บอกว่าทิ้งหนึ่งแล้วก็เลือก Super Quantum ที่เราควบคุมอยู่เนี่ย ก็คือพวก X C เนี่ยประมาณเนี้ย Super Quantum อ่ะมันจะเป็นพวก X C หลังจากนั้นทิ้งหนึ่ง เพื่อเชิญ Super Quantum Max Beat X C Monster ที่ อะไรวะที่ทราบตักการอยู่ควบคุมมันเป็น เอฟ ซี วัตถุดิบก็เราจะเอาไปเนี่ยทับได้เลยนะถ้าเราใช้เวสนามใบนี้เนาะมันก็ หลังจากนั้นถ้าการนี้ถูกตัวสื่อสารแล้วเลือก Super Quantum ในสื่อสารที่ Exceed ตัดการสามตัวที่เราควบคุมเนี่ยลงสุสาน เพื่อนเชิญซูเปอร์ อ๋อเข้าใจแล้ว อืมเข้าใจแล้ว อ๋อ คืออ่ะอันนี้ตีความใหม่คือมาจาก เรียกทับได้ ถ้าการนี้ อันนี้นะ Super Quantum Max Beast ก็คือหมายนี้ไหม อ๋อนี่ Max Beast อันนี้ Max King โอเคเข้าใจแล้ว คือไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ย มันสามารถทับกันเองได้ ถ้าเราใช้ใบนี้ แล้วก็ถ้าการมีโลศึกษาเลือก สามตัว มาเป็น นี่ Max King ประมาณนี้ ซึ่ง Max King ทำอะไรได้แล้วก็ นี่ บอกว่าถ้าการที่ทูโรสาอัญเชิญ Super Quantum Beast Exceed ชื่อต่างกันจากในศาสตร์ได้เนาะ ประมาณนี้ ก็ ผมบอกว่า มันจะได้เอฟเฟกต์ตามวัตถุดิบของเราเนาะใบนี้บอกว่าถ้ามีสองหรือมากกว่าเลือกหนึ่งครั้ง ตอนหนึ่งเลือกการ์ดหนึ่งใบ ยัดยัด deck ไปเลย โอ้ดีนะเอฟเฟกต์แรกต่อมาถ้ามีสี่หรือมากกว่าการ์ดใบนี้ไม่รับเอฟเฟกต์ใดๆทั้งนั้น โอ้อันนี้เริ่มเริ่มโกงแล้วเริ่มโกงแล้วต่อมานะมีหกใบหรือมากกว่ากินสามห้ามนำการ์ดขึ้นมือจากเอฟเฟกต์ โอเคมีหกใบไม่ต้องจั่วไม่ต้องเล่นละ คือไม่นี้เรียกยากไหมยากแต่ถ้าเรียกได้แล้วมีหกแล้วดิคือ ไม่ต้องเล่น ประมาณนี้สำหรับ Super Quantum Beast นั่นเองเนาะ ปกตินี้ก็คือตัวหลักก็เป็นตัวนี้นั่นแหละ ต่อมา Dark Summon Beast เป็นนี่คือ เล่น deck สามเทพมายาเนาะเราสามารถส่งบริการนี้เพื่อเชิญกูเรียฮามอนลาบิเอลจากในมือจากใน deck ได้เนาะก็จะ บอกว่าไอ้ตัวนั้นบอกว่ามาจาก normal เพิ่มแล้วก็จะ normal แบบนี้ได้แล้วดีมากนะแล้วก็เราสามารถ move การนี้จากในศึกษาเพื่อนำกูเรียฮามอนลาบิเอลจาก deck ขึ้นมือได้โอ้ดีเหมือนกันนะหาต่อได้เรื่อย อืม เนี่ย Warlock ก็จะเป็นแบบนี้อ่าอันนี้ Warlock อันนี้เอฟเฟกมันจะอันนี้บอกว่าเอฟเฟกต์ล่างมันจะบอกว่าเราจะ เมื่อการนี้โซนศึกษาเนาะจาก monster zone เนาะเราจะอัญเชิญเวลห้าหรือมากกว่าที่ชื่อ Warlock แต่ได้คืนจากในมือได้นั่นเองเนาะซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยมันติดตัวเกือบทุกตัวนะก็นั่นแหละมันก็ search ตัวใหญ่ได้แน่นอนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ Fossil Fusion อันนี้คือนี่ผมนึกว่าจะเป็น ยู อาร์ ตอนแรกนึกว่าจะเป็น ยู อาร์ ที่ไหนได้เป็นระดับ I ก็ ใครที่เปิดไม่ได้พวกตัวใหญ่ๆ ก็ใส่ไปนี้ติด deck ไว้ deck พวกแมกเนตเพียมิดประมาณนี้ติดไว้เนาะ ก็น่าจะติดใส่ติดได้เนาะอันนี้คือฟิวชั่นเป็น ชื่อฟอสซิลเท่านั้นเนาะแล้วก็ ถ้าใช้ฟิวชั่นสำเร็จเนี่ย เออ บอกว่า monster ที่ติดชื่อฟอสซิลอะ fusion monster เนี่ยที่เราควบคุมอยู่จะไม่ถูกทำลายจาก battle หรือเอฟเฟกต์การ์ดเนาะถ้าเราใช้ใบนี้เนาะแล้วก็ ถ้า มอนของเราถูกทำลายเนี่ย ไม่ใช่ดิมาบอกว่าค่ามอน มอนไม่ถูก target จากมอนที่สเปรย์ มาแบบพิเศษหมายความว่ามันก็สมมติ มีฟาร์มมีฮาร์ปี้อ่ะ ฮาร์ปี้จาก target เราไม่ได้นะ คือมันกันพวกมอนเอฟที่เชิญแบบพิเศษมานั่นเองเนาะก็ดีมากนะ แล้วก็เข้ามอนฟิวชั่นฟอสซิลเราเนี่ยถูกทำลายจาก battle หรือเอฟเฟกต์การ์ดนำการไม่ดีขึ้นมือจากสื่อสาร ใช้ได้สลับครั้งนั่นเองนะสมัยนี้ ดี มีอะไรไหมขอเช็คก่อนนะ ก็ ไม่น่ามีแล้วเนาะ อ่ะไม่น่ามีแล้วหลักๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะเป็นของของเซิร์ฟวอลล็อกแล้วก็ฟอสซิลตัวอื่นนะขอยังไม่พูดถึงเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตอน deck แล้วกันถามว่าเปิดไหม เปิดรออะไรล่ะไม่ได้เปิดมากี่บล็อกแล้วเปิดของแกซี่อย่างเดียวเอง ก็จะได้ deck ใหม่สักทีเนาะดีมาก ก็คิดว่าจะเป็น meta ไหม meta แน่นอน ฟอสซิลฟิวชั่น meta แน่นอนเพราะว่าจะมี ตัวหนึ่งที่มันน่ารังเกียจมากนะอยู่ในกล่องนี้ นี่ เอ่อนี่เราจะพูดขาดพี่คนนี้ไม่ได้ นี่ <laughs> เลขกระทาสิก็ต้องมีพี่คนนี้สิใส่ไปเลยสามสิบใบนะ โมโมโมกันกระจุยกระจาย มูฟฟิวชั่นกันกระจุยกระจายประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Fossil Fusion ก็วันที่อ่านวันที่ลงก็น่าจะวันที่สามสิบก็น่าจะมาวันที่ลงคลิปนี้แล้วเนาะ สรุปคร่าวๆ Fossil Fusion Meta Super Quantum เล่นได้ Warlock ไม่รู้ Warlock อาจจะเก่งก็ได้ใครจะรู้ประมาณนี้แหละมันมีสามปีมั้งเองฮีโร่ ฮีโร่มันมี skill ใหม่นี่ มันจะมี skill ใหม่ให้ ไหนวะ อืม มันบอกมี skill ใหม่ให้นะ แต่นะขอเช็คก่อนนะเพื่อนๆ อ้าวเมื่อกี้มาบอกมี skill ใหม่อยู่เลย อ๋ออยู่นี่ นี่มันจะมี skill ใหม่นั่นเองเนาะก็คือซับในออซับ อีวีฮีโร่ก็ซับสามเทพมายานั่นเองเนาะซึ่งอนาคตคิดว่าเนออสเก่งกว่าฮีโร่ธรรมดานั่นเอง ประมาณนี้เงื่อนไขก็จะตามที่มาบอกนั่นเอง ก็ไปทำมาได้นะวัน วันที่สามสิบ นั่นเอง ประมาณนี้ โอเคแค่นี้แหละ เราเปิดดองไว้ สามพันหกร้อย เพชรเดี๋ยวต้องไปฟาร์มต่อนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Nocturn NN กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ